สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ วัตถุประสงค์ในการไปทัศนศึกษาครั้งนี้นะคะ เป็นการเปิดโลกและเสริมสร้างคุณค่าในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนรู้ในทางประวัติศาสตร์ และยังช่วยกระตุ้นความคิดวิเคราะห์ การตั้งคำถาม เมื่อเราได้เจอสิ่งต่าง ๆ ด้วยตัวเอง และเราจะได้รับแรงบันดาลใจในการตั้งคำถาม อีกทั้งยังเป็นการเดินทางเปิดประสบการณ์ การนั่งรถไฟในไทยด้วยค่ะ สถานีรถไฟอุดรธานีนะคะ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ เปิดให้บริการครั้งแรกในปี พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ ที่เชื่อมจากกรุงเทพไปยังหนองคายค่ะ สถานีรถไฟอุดรธานี ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเดินทางที่สำคัญของภาคอีสาน และเป็นจุดเชื่อมต่อไทยลาว ใครที่ต้องการเดินทางด้วยรถไฟอุดรธานี สามารถใช้บริการได้ค่ะ วัดโพธิ์ชัย หรือที่รู้จักกันในชื่อ วัดหลวงพ่อพระใส เป็นวัดสำคัญของจังหวัดหนองคาย และเป็นที่ประดิษฐาน หลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคาย ประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสีสุก ขนาดหน้าตักกว้างประมาณสองคืบเศษ สร้างโดยพระราชธิดาสามพระองค์ของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งสร้างพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ ได้แก่ หลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระสุข หลวงพ่อพระเสริม เดิมทีพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ประดิษฐานอยู่ในเวียงจันทน์ ประเทศลาว ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สาม ไทยส่งกองทัพไปปราบกบฏที่เวียงจันทน์ได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามข้ามแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทย และได้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น เมื่อขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปถึงแม่น้ำโขง หลวงพ่อพระสุขจมน้ำหายไปในน้ำ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเพราะอำนาจศักดิ์สิทธิ์ต่อมาภายหลัง หลวงพ่อพระเสริมถูกนำไปประดิษฐานที่วัดประทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร ส่วนหลวงพ่อพระใสยังคงประดิษฐานที่วัดโพธิ์ชัย จังหวัดหนองคาย มาจนถึงปัจจุบัน ศาลาแก้วกู่ สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยหลวงพ่อบุญเหลือ ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของพระมุนีธรรมเจดีย์แห่งประเทศลาว ท่านได้รับแรงบันดาลใจจากนิมิตทางศาสนา จึงเริ่มก่อสร้างประติมากรรมขนาดใหญ่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและคติธรรม รูปปั้นภายในศาลาแก้วกู่มีขนาดใหญ่และมีเอกลักษณ์ โดยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาศาสนาฮินดู และความเชื่อพื้นบ้านในลักษณะผสมผสาน ต่อมานะคะ เราก็จะมากันที่บ้านสามมิติค่ะ เราจะได้รู้การออกแบบภาพวาด รู้แสง รู้มุม รู้เงา ตกกระทบของรูปสามมิติ และเทคนิคการถ่ายรูปค่ะ และมีเทคนิคในการถ่ายรูปมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะแวะเติมพลังที่ตลาดท่าเสด็จ ตลาดท่าเสด็จค่ะ หรือตลาดอินโดจีน เป็นแหล่งท่องเที่ยวและศูนย์กลางการค้าชายแดนที่สำคัญของจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ใกล้สะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ จุดเด่นของตลาดท่าเสด็จนะคะ คือเป็นตลาดที่มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย เช่น สินค้าอินโดจีน สินค้าจากลาว เวียดนาม และจีน รวมไปถึงของฝากท้องถิ่น มีอาหารพื้นเมืองขึ้นชื่อเช่น ไส้กรอกอีสาน หมูยอ และกาแฟลาว ตลาดท่าเสด็จนะคะ ยังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนหนองคาย เพราะนอกจากการช้อปปิ้งแล้ว ยังสามารถเดินทางไปยังที่ลาวได้อย่างสะดวกอีกด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดหนองคาย หรือที่รู้จักกันในชื่อ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดหนองคาย ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำในแม่น้ำโขงและลุ่มน้ำใกล้เคียง ที่นี่มีการจัดแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญ ทั้งปลาหายากและปลาที่มีบทบาทในระบบนิเวศของแม่น้ำโขง เช่น ปลาบึก ปลากระเบนน้ำจืด และปลาตะเพียน นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์ยังมีบทบาทในการเพาะพันธุ์และฟื้นฟูพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ใกล้สูญพันธุ์ ตัวอย่างงานวิจัยเกี่ยวกับสัตว์น้ำจืดในหนองคายนะคะ นอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและให้ความรู้แล้ว ศูนย์แห่งนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสัตว์น้ำในลุ่มน้ำโขงค่ะ เราขอยกตัวอย่างงานวิจัยที่น่าสนใจดังนี้ การศึกษาวงจรชีวิตของปลาบึกในแม่น้ำโขง นักวิจัยพบว่าปลาบึกซึ่งเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในแม่น้ำโขงกำลังลดจำนวนลงอย่างมาก เนื่องจากการสร้างเขื่อนและการทำประมงเกินขนาดค่ะ งานวิจัยจึงเน้นการเพาะพันธุ์ปลาบึกในศูนย์เพาะเลี้ยงและทดลองปล่อยคืนค่ะ ในที่นี้พวกเราต้องขอขอบคุณรถบัสของทางโรงเรียนที่อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยตลอดการเดินทาง และขอขอบคุณดอกเตอร์ประจักษ์เข็มไคที่ส่งเสริมโครงการทัศนศึกษาเรียนดีมีความสุขค่ะ